ผู้บ่าวมาจีบใน ติ๊กต๊อก
เออ
คุยกันบักโดนหนึ่งบัดนี้ก็ถามว่าใช่คนใน ติ๊กต๊อก ไหมเขาว่าสี่
เออใส่แถบว่า
เออเขาบอกว่าใช่เขาว่า
เออ
มิดอิ่มซิมเปิดอันลาดมิดปะแก้วตายผากคำมันนี่
บ่ปากเลย
เออ มิดบัดนี้บอกฮอดเฟซกูละคนกูละศูนย์
เธอก็ยังสวยอยู่ไหมเอาก็จะมาเอาเธอ
ฮามันเซ็กซี่ฮามันคือมันสาวเม็กซิโก
เออ
เนี่ยถือบอกอยู่สุด
เออจะเห็นสุดแล้ว ติ๊กต๊อก นั้นจังไร ติ๊กต๊อก นั้น
เออ
สมมติเขาถ่ายอย่างนี้ตายโค่ยลงอ่ะบอบอกควรเป็นแต่อยากมองไหนก็ได้ใส่สูทสายยาวซื่อๆหรือเป็นอย่างมึงอยากคนหักสมองแต่กูไม่ได้อยากมองได้ว่ากูแซ็กซี่แต่อันคำการทำล่อแหลมมันสั่นพี่บ้าพฤติกาข่มขืนกูอยู่บอกกูถามเนี่ยกูถามแน่แต่พี่บ้าเนี่ยกูยังสิได้จ้างสี่กูยังกูบงส่งอยู่ ไม่ใช่กูเด็ดสี่พี่บ้าแจ็คดอยนี่
อยากโดนช้อนแกงว่ะ